สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ครับสำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ มา สำรวจเบิ่งว่า โครงสร้างของ ฉากใหม่ ของสาวน้อยเนาะครับนี่ โอ้ไกลแล้วตัวเฮ็ดเมื่อวานนี่แป๊บเดียว ยังจะติดสติกเกอร์ไล่ ครับพี่น้องนี่ คือฉากใหม่ที่เราจะได้พบกับ ตอนต่อไป คืองานออกต่อไปจะได้เห็นฉากใหม่ของสาวน้อยเนาะครับพี่น้องนี่ ออกแบบ แบบใหม่นะครับเนี่ย ยังมันท่านได้แล้ว เต็มที่ท่านได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ปันใดเนาะครับ ครับบรรยากาศก็เงียบ คนงานทีมงานจักอยู่ไสแน่เนาะครับ เดี๋ยวสิเลาะ พาเลาะไปเบิ่งหาเลาะเบิ่ง ว่าผู้ใดอยู่จังใดกินจังใดแน่เนาะครับ จังไดคุ้มอันนั้นคุ้มคุ้มธงเนาะครับนั่น เดี๋ยวสิมาสำรวจคุ้มคุ้มโรงครัวก่อน อันนั้นคุ้มธง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มด
ครับผมมาแล้วมือกล้อง
มาแล้วมาแล้วอ้าว
มือ YouTube
ปาด พี่มด
ครับผม
พักอยู่ที่ไหนนอนอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ มาส่งเสบียง นักดนตรีเขาหน่อย
โอ้มาส่งเสบียงอ๋อ
เอาเนื้อเอาเอามาให้ครับ
อ๋อได้ยังไงกินพี่มด
กินแกงเนื้อแกงเนื้อแกงเนื้อ
เตี้ย
มีมีอยู่ในในหม้อ
อ๋อ
พอไปทานเลยอร่อยอร่อยปลาใหญ่เขาทำ
เตี้ย
ปลาใหญ่เขาฝีมือมากเลยปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใครใครทำ ปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ทำไมไม่ไม่ต้มปลาคอ
โอ้ยบ่กินปลาคอ
คือมาต้มปลาคอให้กินเนี่ยเอาเอาไอ้นี่
บ่กินปลาคอ
อ่าพูดของความจริงนะสวัสดี เอฟ ซี ของ
ครับ
สาวน้อยทุกคนนะสวัสดีของของของ
ครับผม พ่อใหญ่ลี
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลีทุกคนนะสวัสดีครับแฟนคลับ
ครับผม
เอฟ ซี
เออปลาหมด
ปลาใหญ่นี่เราคุยถึงปลาใหญ่นะ
ครับ
ประวัติก็ไม่ธรรมดา
ประวัติไม่ธรรมดาปลาใหญ่
ก็ เรื่องอาหารการกินเนี่ย
นี่อาจารย์ผมนี่อาจารย์ผม
เนี่ยเรื่องอาหารการกินนะ
ครับ
โอเคก็อร่อย
ครับ
แต่ก็ยังไปลอง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ถนัดเขาเท่าไหร่
แมน
แต่เรื่องประชาสัมพันธ์หรือว่าเรื่อง
อ่า
เอ่อ จีบผู้หญิงเนี่ยต้องต้องเขาเขาเป็นมือหนึ่งมือหนึ่งในสาวน้อยเพชรแฟนเขามือหนึ่งเลยคนนี้ซูมหน่อยนะ
เออ เนี่ย นี่นะ นี่แล้วมือหนึ่ง
นี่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 
ซูมซูมหน่อย
เอาเอาอย่าปากเบิ่งเดี๋ยว
ป่ามดไม่รู้จริง
ป่ามดแย่ป่ามดแย่เดี๋ยว
นี่ ปลามด
ครับผมพี่มดดีกว่าพี่มดเราสนิทกว่าเออ
ปลามด การไปหมดอันตะกอนมันเอาปลาคอใหญ่มาให้กินดีดีเด้
เออ อ่าเขาฉายาเขาเล่าให้ฟัง
นี่ กินไปกินมากินไปกินมาแกเลยว่าโอ้จะไปกินสัตว์ประเภทเดียวกันตัว
นะ
<laughs> ปลาคอใหญ่ ที่ไปที่มาที่ไปที่มาพี่มดรู้หรือเปล่า
ที่ไปที่มา ของของปลาใหญ่อ่าที่ไปมาอ่าอ่าแล้ว
ที่ไปที่มาชื่อชื่อปลาคอใหญ่เนี่ย
ปลาใหญ่มันเออคือพ่อแม่ตั้งให้เนี่ยอาจจะถูกต้องไม่ถูกต้องแต่ถ้าฉายาเนี่ยมันต้องถูกต้องแน่นอน
คือปลาคอใหญ่นี่ไม่ใช่พ่อแม่ตั้งให้ดิบอสโจที่ตั้งให้
อ่า ครับ อ๋อฉายาเนี่ย
เนี่ยบอสโจนะตั้งฉายาปลาคอใหญ่เนี่ย
เรียกไม่ผิดแน่นอน อ่า
คือคือปลาคอใหญ่นี่ที่ไปที่มาคือเราเอาปลาคอตัวบักเง่ไหม
อ่าอ่า อ่า
มาให้บอสโจต้มไหมตัวบักเง่ได้ไหมมาต้มใส่สตรอเบอรี่ไหม
อ่าอ่า
ต้มใส่สตรอเบอรี่
ครับอืม
ตัวบักเง่เลย
อ๋อสุดยอด
บัดนี้เลยตั้งฉายาปลาคอใหญ่มาแต่เทพทุนล่ะ
ปลาคอใหญ่ แต่เขานี้เขาไม่เรียกปลาคอใหญ่แล้ว
ฮะเอา เอาต้มสมใส่สตรอเบอรี่อยู่ชัยภูมิเนาะปลาคอใหญ่เนาะ
ปลาคอใหญ่
แม่นแม่นครับ
แซ่บดิล่ะ
อืม
แซ่บบักคักเลยล่ะสตรอเบอรี่เยอะๆไหมพี่มดเอาใส่ลงมามันจะออกหวานๆแล้วก็
ครับครับ อืม อืม
ถุงละร้อยใส่หมดเนาะ
เปรี้ยวๆ อืม
อ่า
เอาใส่หมดเลย
ใช่อืม
อันนี้มื้อนี้ปลาคอใหญ่อัน แกงเนี่ย
พี่พี่ ลองมากินแกงเนื้อของเขาอร่อยผมกินแล้วเช้าผมไม่กินข้าวแล้ววันนี้ลองลองกินมาชิมแล้วมันโอเคเลย
อื ม เนี่ย
เชลชวนชิมจริงๆเลยคนนี้
อันนี้เต้นใครเนี่ย
เต็นท์ผมซื้อมาว่าจะนอนแค่นี้
อืม
น้องปลาใหญ่เขาขอเลยผมยกให้เขาไปเลยเพราะเงิน
เตี้ย โอ้ปลาใหญ่ใช่ไหม
ปลาใหญ่เขาเขาเอาไปเต็นท์ปลาใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่เต็นท์ผม
สรุปแล้วว่าเต้นปลาใหญ่มีมีปลากี่ตัวพี่มดในในนั้นมีปลากี่ตัว
มันก็สองที่นอนสบายๆอ่ะสองคนนอนสบายอ่ะ
ไหนดูก่อนสำรวจดูเอาเพราะว่า
ดูเข้ามาดูได้เลยเป็นสองคู่
แต่เก่าปลาคอใหญ่เอาเอาปลาเข็งมานำ
เนี่ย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 จะสั่นซะ
เนี่ยเด้ เออมีปลาเข็งบ่
บ่
โอ้
มี
ปลอดภัยไม่มีอะไรครับว่างเปล่ามีแต่ปลั๊กไฟ
อ่า
โอ้ก็ได้เต้นบ้านหลังงามแต่ว่า
อ่าเอา ยอด
แต่ว่าปีนี้เนาะพี่มดซื้อซื้อบ้านให้ปลาคอใหญ่แต่ปีนี้พ่อแหลมก็ซื้อผมหลังหนึ่งเลยดิ
เหรอ
ครับแบบนี้ล่ะ
อ๋อ
พ่อแหลมซื้อผมหลังหนึ่งที่ว่าให้ผมมาอยู่นี่
อ๋อ
แต่ว่าผมว่าท่านไหนมาอยู่
อ่า
พวกเราก็ยังมีงานมีการแบบหาเวลาไปกลับไปกลับมา
อ๋อ
เวลาบ่อยากเข้าบ้านไหมก็ต้องนอนอยู่นี่เพราะว่ามันมันมันบ่ต้องเสียเวลาไปบ้านมันบ่
เนี่ย อ่าไกล
เวลาเขาเข้าบ้านสมมุติว่าเขาไปรับจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เข้าบ้านพักเข้าที่โดมใช่ไหม
อ๋อแล้วแล้วกางไว้ตรงไหนเต็นท์
เราไม่ต้องกลับอืม ตรงไหนก็ได้
อ๋อซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วแบบเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ โอเค
อยู่ในรถเอาไว้ประจำ standby
อันนี้ก็แบบว่าเหมือนราชรถมาเกย <laughs> คือทุกอย่างพร้อมหมดพร้อมหมอนเอาโบง
ทุกอย่างพร้อมหมดใช่ไหม
หมอนโบงฟูกอีกสองชุดเลย
อืมพร้อมพร้อม
พร้อมหมดทุกอย่าง
คือคือซื้อซื้อบ้านในเฟอร์นิเจอร์
พร้อมเฟอร์นิเจอร์คือตั้งใจจะนอนนะ
เออ
พร้อมอยู่บ้านพร้อมอยู่
พร้อมอยู่เพราะว่าผมผมคิดว่าจะนอนคืนนั้นแล้วปลาใหญ่บอกว่าพี่พี่นอนเปล่า
บ้านพร้อมอยู่ โอเค เออ เออ
เออผมบอกว่าไม่นอนเพราะจริงๆผมก็จะนอนเหมือนกันแต่ก็ปลาใหญ่บอกคืนนี้ผมขอนอน
เออ
แล้วตั้งแต่คืนนั้นมาผมก็ไม่นอนอีกเลย <laughs> ไม่ใช่
อ่า ผมผมทำไมถึงรู้ว่าเต้นเต้นเต้นพี่มดเพราะว่านั้นพี่มดมากางไว้นี้ผมมาถาม
ให้เขาแล้วให้เขา ให้เขาแล้วให้เขาแล้ว
มาถามว่าเต้นใคร
ให้เขาให้เขาให้เขา
โอ้บ้านพี่มดตัวพระท่านอ้าวคือดีแต่ว่า
ให้เขา
หลังจากนั้นมาก็เอาเฟอร์นิเจอร์เขา
เข้าไม่ให้เข้ามาทุกอย่างที่ย้ายมาเข้ามาหมดแล้วเรากลับมานอนเนี่ย
อ๋อเหรอ บันนี้ปะ
แต่
ฮะ
เสร็จโจร
บันนี้ปลาคอเยมากก็คือแค่ลงหม้อแปลงไฟ
แล้วแล้วดูการเสื่อก็
เออ
ใหญ่กว่าของเขา
เออ
คือซื้อมาเผื่อแผ่แบบนั่งกินคงกินข้าวได้เลย
อ๋อ
สบายอันที่ของเขาไปแล้ว ผม <laughs> ของเขาไปแล้ว
เอ
เออสบายไป
อ มีมีแค่หน้าที่เดินไฟเดินไฟเข้าบ้าน
อ่ามีหน้าที่ลากปลั๊กเอาเสียบปลั๊กลากมาเช็ดนอนได้เลย
ปลั๊กนี่ไม่ใช่ของตัวเองนะ
เออของไผอีก
ยืมเข้ามาอีก
โอ้ย
นี่เขาให้เขาไปแล้ว
ชีวิตง่ายๆเรียบง่ายครับพี่น้องอย่าบ่ต้อง
เจดีให้เขาเป็นของขวัญปีใหม่ไป
เออ ของขวัญปีใหม่ใช่ไหมอืมดีนะเอาก็เฮ็ดเป็นคือเฮ็ดเป็นสองหม่องที่นอน
ของขวัญปีใหม่ อ๋อผมซื้อมาสองที่นอนเลย
นะ เนอะ
มันมีสองอันไง
อ่า
เอาเอาเอาหัวซิบขึ้นบ้างเนอะ
ไม่โอ้เออที่นอนเดียวนี่สองที่นอนเลยอย่าง
สำรวจเด้อ
โอ้
สำรวจสำรวจอัน
ดีเลยที่นอนอย่างดีเอาที่นอนอย่างดีเลยนะ
ที่นอนปลาคอก็เด้อเอา
ที่นอนที่หมด
ไม่ใช่ของผมนะผมให้แล้วเป็นของคุณนะ
อ๋อเป็นของขวัญปีใหม่
อำนาจเอ่อสิทธิอะไรไม่เกี่ยวผมนะ
อืม
ถ้าผมจะมานอนผมต้องขอคุณนอนนะผมดูแล้ว
<laughs>
เออใช่ไหมสุดยอดนะ
โอ้
นี่ของผมอยู่ฝั่งนี้
ผ้าห่มผ้าห่ม
อ๋อ
นี่นะผ้าห่ม
อันนี้ของพี่มด
ไม่เกี่ยวผมไม่มานอนแล้วนี่ผ้าห่มผมให้หมดเลย
ของพี่มด
อ่า
อันนี้อันนี้ผมให้ให้ผ้าห่มผมก็ให้หมอนผมให้หมอนผมอย่างดีเลยนะผมให้ไปนะอ่าอย่างดีเลย
เออ เออ โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่าทุกอย่าง
ของขวัญ
สุดยอด
ให้เขาไป
ปีใหม่ของขวัญปีใหม่ไม่ใช่อะไร
พี่มด ของขวัญปีใหม่
อ่าไม่เป็นไรเพราะว่า คือผมก็ไม่ค่อยได้นอนไง
อืม ผมก็ได้คือกันหลังหนึ่งพ่อแหลมซื้อให้พ่อยังคือเราให้ของขวัญผมพอเวลาเราเราว่าพ่อไปจุดบั้งไฟดีเราเลยเลยให้ของขวัญผม
ครับ ครับครับ ครับ
อืม เอามีฮอดที่นอน
อ๋อที่นอนสองผืนสองอันอย่างดีที่นอนอย่างดี
โอ้
สองผืนนอนได้สองคนสบายสบาย
ดีแท้เลยนะ อันนั้นเต้นเต้นอาจารย์ดนตรีเต้น
เพราะว่าคือแฟนคลับเขาเยอะด้วยบางครั้งไม่มีที่นอนไงเขาก็จะเอามานอน
ครับ ใช่
ว้าตายแล้ว
เราเห็นใจ
เออเอาอีหลีดิก็คือหนึ่งด้วยความอหยังด้วยความปรารถนาดี
ปัญหาดีเขา
ไม่ต้องเดินทางเวลาง่วง
ใช่ใช่
นี่เหมือนกับแม่นพี่มดพูดถึง
วันนั้นเขาก็เอาแฟนคลับมาสามคน
เออเออด้วยความปรารถนาดี
เออ แต่แต่นอนสามคนไม่ได้เลยเขาเออเขาไปส่งก่อน
เออ
อ่าถ้ามาถ้ามาคนเดียวอาจจะได้นอนที่นี่
เออก็ผู้ใดได้ฟังแล้วก็จะมาเท่าหลายเด้อ
แฟนปลาใหญ่เขา
มาเทละคนพ่อจะได้นอนนอนสามบ่ได้
ปลาใหญ่เขาอาจจะสายดีแล้วก็รูปหล่อด้วยไง
ใช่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 
มันธรรมชาติของคนหล่อ
ใช่ใช่
ตักเหรอวะ
อ่า
ของคนหล่อ
เพราะว่า ถ้ามาสี่คนมาไม่ได้
ไม่ได้มัน
มามาเทละ
มาสี่คนต้องไปหาทางนี้
มาสี่คนไม่ได้นะตรงนี้มันนอนสี่คนไม่ได้
อ่าใช่
เนี่ยเนี่ยเต็นท์เนี่ยมันนอนได้แค่สอง
เออมันนอนสี่คนไม่
อ่า
นอนสี่คนไม่ได้
ได้เพราะมันเสียงดัง
มันเสียงเพราะว่ามันเสียงดังมันมันมีห้าหกคน
มัน เออมันนอนสี่คนไม่ได้
นี่แถวนี้ มึงเด้อผมจะนับให้เบิ่งพี่น้อง
อ่า
หนึ่งหนึ่งเต็นท์ใหญ่ๆนี่คือเต็นท์เต็นท์ปลาคอใหญ่
อ่า
สองเต็นท์อาจารย์ดนตรีมือกลองเต้ย
อาจารย์บุตร
อาจารย์บูดแล้วของใครเนี่ยอาจารย์
อ่าอันนี้
พี่มดกินนี่ไหมเนี่ย
อาจารย์ไพจิตรใช่ไหมโอ้ยอาจารย์ไพจิตรอยู่พุ่นติ อันนี้ของใครเนี่ย
จะเหลี่ยมจะเหลี่ยม
โอ้อันนี้อาจารย์เหลี่ยมอันนั้นอาจารย์ไพจิตร อันนี้อันของไผเนี่ยฝากไป
พ่อทิพย์พ่อทิพย์พ่อพญา
โอ้พ่อพญาอันนี้ของไผของเต็มที่นั่น
พระเอกเต็ม
บ่คือหมู่ของเต็มเอ้าสวัสดีครับอาจารย์เปียกโอ้ยมานอนรีอยู่บ่ปากบ่ติงเฮ็ดหยังอยู่เด้อนี่
ครับ อ่ะอาจารย์เปียกเขาแบบว่าเขา
ครับ
อืม
แบบอยู่สบายๆอ่ะ
เตี้ย
อยู่กับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยคุยกันเพลินผมก็ไม่ผมก็ชอบมาอยู่ที่นี่นะมีความสุขอย่าง
เออ เอา คนเฮาเนาะบ้านผมก็บ่ไกลเด้แต่ว่าผมไปยังตื่นขึ้นมาผมต้องมานี่เพราะว่า
เออใช่มันมีความสุข
เอาไปมาผมว่าสิเขามาอยู่นำหมู่อยู่นี่
อืมมันมีความสุขอะ
ครับ
บ้านอาจารย์เปียกก็บ่ไกลย่างก็ฮอดแล้วเห็นอยู่นี่แต่เราก็ตื่นเข้ามาแล้วก็มามาหาหมู่
ไปแป๊บเดียว
ครับ
มันเพราะว่ามันคนเฮามันอยู่นำกันมันด้วยความผูกพันมันบ่
แม่นะครับ
มีหยังก็ได้กินนำกันมันบ่มีหยังก็พูดคุยกันก็เลยกลายเป็นว่าไงมัน
ครับผม
มันมันได้ไหม
อยู่นี่มันจะทำทำครอบครัวไงอยู่ซ้ำพี่น้อง
มันได้ ครับ
มีหยังกับปรึกษากันอีหยัง
แม่มีหยังปรึกษาแต่ว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าสิพากันเลือกตั้งพยาบาลอบตอยู่นี่
แม่น ผมย่านย่านได้มารับอัน <laughs> ตำแหน่งขึ้นอยู่
ฮะ มารับตำแหน่งขึ้นอยู่ติ
อ้าวเคย
แต่ก่อนเป็นพยาบาลหมู่เก่าเลย
พยาบาลเนี่ยเขาเป็นพยาบาล
อ้าวเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเหรอ
เนี่ยพยาบาลที่นี่แหละ
อ๋ออ้าวเหรอ
เนี่ย เนี่ย
ป้าใหญ่เคยเป็นเหรอ
ครับ
ใช่
โอ้
แรกๆเลย โอ้ตั้งแต่อยู่นู่นบ้านในนู่นหมู่เก้าบ้านซ้อมแดนเซอร์นู่น
เหรอ อ๋อ อื
บอสบอสให้ตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ม อืม
ดูแล บ้านพัก
คือทุกอย่างอยู่ที่ผมหมด
ตอนนั้น
ไม่ใช่บ้าน <laughs> ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านไม่ใช่
ประจำประประจำในในใน
ในบ้านแพง
ในบ้านพัก
อ๋อบ้านพัก
ในบ้านพักตรงนั้นไงตรง
อ๋อเป็น คือคุมทั้งหมดเป็นผู้ใหญ่บ้านประจำเอ่อบ้านพัก
นั่นแหละ ครับ บ้านพัก
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรแพงหมู่เก้า
แดนแดนเซอร์ทุกคนเรียกผมพ่อหมดอ่ะ
อ่า
เพราะว่าตอน
อ๋อ
เขาดูแลหมด
นั้น ผู้แต่งตั้งก็คือพวกพ่อผู้ใหญ่สงกรานต์พวกเราตายไป
อ๋อ
เราแต่งตั้งให้
ผมประวัติไม่ธรรมดาเลยครับ
อืมบ้านนี้พยาบาลเพิ่นเลยเหมือนว่าลาบเช่าหนึ่งเพิ่นเลยเมียบ้านบ้านนี้อีปอกอีเปียกอีปอกได้จิต
อืม
<laughs> ซุ่มเด็กหน่อยอยู่หั่นก็เลยว่ามีพยาบาลเขาอยู่กันแบบ ตัวไผตัวมันตอนนี้บ่มีพยาบาลคุมนั่น
ตอนนี้ปล่อยลูกบ้านถิ่มอยู่
ปล่อยลูกปล่อยพยาบาลปล่อยลูกบ้านทิม เอาครับพี่น้องนี่อันบอกนัวหัวมวนกันได้หยอกกันแต่
ครับสนุกสนุกเช้าเช้า
แต่ว่าก็ดีอยู่ที่นี่มันดีอะไรหนึ่งอันดับแรกมีข้าวกินพุ่นให้มัน
แม่
อ่า
สีลงไปพุ่นกินหมดปีนึงก็บ่หมดพุ่นเขาหัวหน้าเราเฮ็ดหน้าไว้ให้กิน
บอดเราเห็นหน้า
เอ้า
ปีนี้แหละเป็นปีแรกเห็นหน้าเนี่ย
เพิ่นน่ะเขายังกิน
แต่ก่อนนี่เนาะไอ้เนาะเขาไปหมอลำนี่เขาจะได้
อืม
มองละสองสอบสามสอบทุกทุกหม่องเด้แล้วไปงานทุกมือบ่เคยหยุดเด้
ได้เขา ได้เขาน้ำเจ้าภาพ ได้งานนี้เอาไว้ได้กินงานอื่นงานต่อไปเอาไว้ได้กินนั่นอีก
แมนสลับกันไป
แต่ว่าทีเนี่ยว่ามันบ่สิซื้อควายคือหลายตัวแท้ เฮ้ยไปช่วงนี้บ่มีหอกควายพี่น้องพุ่น ควายบักหลายตัวเลย
โครงการอยู่เด้
เออ คันบ่ถมที่ก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดฟาร์มนี่เฮ็ดฟาร์มแล้วนี่
เออ
ล้อมน้ำมาแก็บแล้วก็เฮ็ดฟาร์มให้คนมาเบิ่งงัวควาย
ว่าที่อันนี้อยู่ ถ้าที่ถมทีอีกรอบนึงนี่ อยากจะให้ขุดสั่ง
อืม บ่เฮ็ดหยัง
ขุดสั่งอันนี้เป็นบ่อพักน้ำไปเลย
อันนี้บ่พักแล้วนี่มัน
แมนอันนั้นอันนั้นเฮ็ดเป็นแบบว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไปเลย
น้ำสะอาดสะอาดเล่นบ่
แมนแมน
อ่ะตรงนี้มันเป็นน้ำพักมันก็ต้องสีนี่แหละน้ำทั้งหมดทั้งมวลมันลงนี่
แมน อืม
มันเป็นบ่อพักเขาเรียกบ่อพักนี่ตรงนี้เป็นบ่อพัก
นะครับ
มันก็เลยสีนี่แต่ว่าบัดนี้ถ้าเฮาเฮ็ดสระน้ำต่างหากของมันโดยที่บ่เอาน้ำเสียลงมีแต่น้ำฝนมันก็จะสะอาด
แมน
ครับ
แมนเลี้ยงปลา
จะเลี้ยงปลา อืมเลี้ยงปลากินได้
เป็นเป็นอาหารเข้าไปอีกมันบ่ล่ะ
เลี้ยงปลากินได้
ปีนึงมันก็ได้กินแล้วไหม
แมนอันนี้เลี้ยงเลี้ยงปลาแต่ปลากินเราได้ตรงนี้แต่เรากินมันไม่ได้
เรากินปลาไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเราไม่กล้ากิน ตัวใหญ่นะพี่มดนี่มีแต่ตัวใหญ่ด้วยนี่ ตัว
เพราะเพราะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เพราะต้องการเขาเขาเขา
ครับ
นี่แหละสระ
ป้องกันเขา
อืม
มรกตเนี่ย
อ่าป้องกันเขา
เนี่ย
สระมรกต
ให้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
เรา เราว่าบ่แพงเด้ตอนเราย่างอยู่นั่นผมเราเป็นผู้เอาเงียให้กินตั้งจีประจำเลย
เหรอ
ก็คือจะซื้อหัวหารมาไว้ที่นี่เช้าเย็นเช้าเย็นพอมันใหญ่แล้ว
เช้าแกจะขี่มอเตอร์ไซค์ต๊อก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 มาละ
เราว่าบ่แพง อยากกินก็กิน
เย็นก็จะขี่ออกมาละแกก็ไม่อยู่เนี่ย
อืม
ให้อาหารโยนอาหารให้ทุกวันอาหารแกซื้อมาไว้เป็นกระสอบเลยพ่อ
อืม อืม เอาเต็มข่อยไปทางไหนเหรอ
เต็มว่าทำไหวบ่
คือสระสระนี้คือสระอนุรักษ์ไว้
อืม ครับสานุรักษ์ครับ
อนุรักษ์อ่าเอาอนุรักษ์พันธุ์ปลา
ไปเบิ่งเต็มก็น่านี่อยู่บ่ห้องบ่วะ ครับพี่น้องนี่เห็นแต่เต้นเป็นจังไดบุไปจังไดมาจังไดบุนี่เต็ม
อันนี้คนแรกไง
เต็ม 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 บ่ปาก
ไม่ยอมคุยใครเลยเช้ามา
อ๋อคือบ่มีคน คือบ่มีคน
มันไปเห็นงานแหละ
เอาพี่น้องไปจังไดเนาะเต็มนี่เนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องฝากไว้สำหรับนี้สักก่อนนะครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ